ลืมว่าเราทำนี่เสร็จปั๊บชาวบ้านเราต้องไปช่วยเหลือต่อ แต่เองดูให้ดีว่าเป็นไงขอบคุณมากน้องๆทุกคนครับนะครับที่เราพวกเราเดือดร้อนช่วยก่อนนะ นี่คือน้ำใจเราได้บุญเราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไทย โอเคอ่ะดูให้ดีอ่ะ บ้านเขา happy เพราะได้ได้บ้านใหม่แล้วก็ได้แบบแปลงบ้านใหม่ด้วย ทำดีไม่งั้นถ้าเกิดเขาไม่ได้เรื่องไปก็ ชาวบ้านก็เดือดร้อน
ช่อง
อย่า ขอจะมา อาภาพผู้ทรงเมตตา นะครับที่ขออนุญาตมาตั้งแต่ปี หกสิบห้า นะครับ มันจะหมดมาในปีเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งในการที่ขออนุญาตในการเคลื่อนย้ายนะครับในการเคลื่อนย้ายเนี่ยขอมาตั้งแต่สมัยปีปีที่แล้วครับซึ่งจะขอในห่วงระยะเวลาหกเดือนซึ่งทางทางโดยผอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยจะอนุมัติครั้งละหกเดือนหกเดือนซึ่งครั้งสุดท้ายที่เขาขอมาเนี่ยคือตั้งแต่ กลางปี ปีหกห้า มาหมดเอาในเรื่องการเคลื่อนย้ายในหมดเอาเดือนมกราคมปีสองพันสิบหกเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนกุมภามาจนถึงปัจจุบันนะครับไม่มีการขออนุญาตในการเคลื่อนย้ายเลยโดยบริษัทอันนี้นะครับอันนี้อันอื่นอันอื่นไม่เคยมีขอเลยนะครับดังนั้นเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนย้ายตรงนี้ที่ที่ผม เซ็นอนุมัติไปในการเคลื่อนย้ายอย่างเดียวนะครับนะครับก็ถือว่าขาดอายุในเรื่องของการเคลื่อนย้ายไป บริษัทที่จะนำวัตถุ วัตถุหรือผู้ต่างเข้ามาในพื้นที่นะครับจะต้องแจ้งให้กับทางเจ้าที่ที่ทางจังหวัดได้แต่งตั้งนะครับทางจังหวัดนะครับแต่งตั้งจะเป็นนายอำเภอหรืออุตสาหกรรมจังหวัดต่างๆแต่งตั้งมาแล้วก็นำเสนอขึ้นมานะครับผ่านความเห็นชอบจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าถ้าผมเห็นชอบว่าสามารถดำเนินการได้ก็จะส่งเรื่องกลับไปผ่านไปทางจังหวัดกลับคืนให้สู่กระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะออกออกอนุมัติต่างๆแต่เรื่องของการเคลื่อนย้ายเนี่ยครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจะต้องมา ถึงแม้ว่าขั้นตอนต่างๆจะจบแล้วในการเคลื่อนย้ายนั้นจะต้องมาแจ้งที่ผมให้รับทราบก่อนว่าอาจจะนำวัตถุระเบิดหรือจะนำผู้ประทับไปเข้ามาในพื้นที่เพราะประกอบกับในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสนั้นนะครับมีเป็นการเหตุการณ์ที่อยู่ในพรกตั้งแต่ปีสี่แปดอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราออกประกาศตามมาตราที่สิบเอ็ดอยู่แล้วว่า ผู้ที่จะนำ ผู้ประทัดวัตถุระเบิดเคลื่อนย้ายเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือยะลาปัตตานีและนราธิวาสนั้นจะต้องแจ้งให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารับทราบแล้วก็ไปตรวจสอบว่ามีการเคลื่อนย้ายตามจำนวนยอดที่ถูกต้องหรือไม่ครับ